บอส เลขาสาว เลขาสาวพี่น้องไปบวชไปบวชมาบอกเลขว่าถูก
เดี๋ยวจะพาเล่นน้ำแล้วค่ะจะพาบอลเล่นน้ำ ไปเปลี่ยนชุดค่ะ ไปใส่ชูชีพ
เดี๋ยวจะให้ทุกคน ได้ดูกิจกรรมอีสานนครศิลป์ แป๊บหนึ่ง เอิญเขามาเบิ้งพี่น้องเปิดใจบอสโนตกับหมอกรวินจริงหรือไม่บอสโนตกับหมอกรวินแยกทางกัน หน้ากับบ่แหล่บ่ไหนดอก เมื่อเมื่อหมอกรวินป้อน บอสบิ๊กเพิ่งตื่น บอสบิ๊กเพิ่งตื่นคุยกันเรียบร้อยแล้วบอกว่าตามมาตอนนี้ทันไหมก็เลยว่ามา
แล้วบ่สม ก่อนมันแล้วบ่ แม่ละพี่ใจเอ้ย แม่ละพี่ใจเอ้ยจังมาเดียวหน้า
พี่น้อง สวัสดีครับ ว่า
สวัสดีครับ
ใครนี่ใครนี่
สวัสดีครับดอลลาร์ธนาดุลครับ
พี่น้องลูกไส้ล่ะพระเอกดอลลาร์ฝากมาในเด้อพี่น้องเด้อ อายุกี่ปีแล้วนะลูก
สิบเก้าครับ
อายุสิบเก้าปีพี่น้อง มาอยู่อีสานนครศรีตั้งแต่อายุสิบห้าปี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ๆแฟนคลับบอลโนนทุกคนนะครับ
ฝากเมตตาเอ็นดูมาในเด้อพี่น้องเด้อ
สอนมานี่ลาบาวันนานา ลาบนาวันนานา ตาแหลม
เรียกพี่นนท์ให้หน่อยพี่นนท์
เอามาล้างวันจะผ้า
พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งพระเอก
จบ
พระเอกอีสานนครศิลป์นะ
หารเพื่อสีเบ้า ผู้บริหารจะคุยกับ ทุกคน
เดี๋ยวจะให้ดูพระเอกอีสานนครศิลป์นะพี่น้องและดูกิจกรรมบนเรือเราเนาะโอ้ยคนดูเร็วมากเลยอ่ะดีใจอ่ะ อันนี้
แพ้ลำนั้น
อันนี้
หาบัวเด้อ
พระเอกอีสานนครศิลป์พี่น้อง น้องนนท์สวัสดีครับหน่อยเร็ว น้องนนท์อยู่กับอีสานนครศิลป์ตั้งแต่รุ่นเริ่มแรกฝากติดตามนนท์อดิรุธด้วยนะทุกคนนะรอบอ
เอาแพ้เขามาติดกัน
โอ้ยฟิลแฟน
บริหารเพื่อสิ
น้องนนท์ อยู่กับอีสานนครศิลป์ตั้งแต่มาแรกเลยรุ่นแรกเลย ใช่จำได้อยู่ไอ้นนท์อดิรุธนะทุกคนฝากลูกซ้ายเนี่ยเด้อพี่น้องฝาก support เนี่ยเด้อปีหน้าเด้อ เดี๋ยวปีหน้าน้องนนท์จะใส่กางเกงในเต้นนะ โอเคอ่ะฝากบ๊ายบาย อันนี้มาคักเด้มาโน่นนี่ดูนี่มาคัก
ใช่
เออ
ชอบมาก
อุ้ยเพิ่งอะไรเองนะ
ถ่ายนะคะถ่ายเพลงมันบรรจบคบกันแล้วเพิ่นก็สิ
เฮียหน่อยไปใส่วะ
แค่เจ็ดร้อยกว่าคนอย่ามาขิง
แปดกูเพิ่งไหลค่ะกูเพิ่งไหลค่ะ
ชั้นพันสามจ้า
เดี๋ยวมึงเจอกูพี่น้อง บอกเลยเจอข่อยหมอกรวินแล้วมากว่า